หม้อห้อมไม้สักถิ่นรักพระลอ ช่อแฮศรีเมืองลือเรื่องแพะเมืองผี คนแพร่นี้ใจงาม สวัสดีค่ะเด็กๆที่รักทุกคน เห็นไหมคะ ที่คุณครูพูดไปเมื่อกี้เด็กๆรู้ไหมคืออะไรคะ นั่นแหละค่ะ นั่นคือคำขวัญของจังหวัดแพร่ของเรานะคะคุณครูจะพูดให้เด็กฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ หม้อห้อมไม้สักถิ่นรักพระลอ ช่อแฮศรีเมือง ลือเรื่องแพะเมืองผี คนแพร่นี้ใจงามนะคะ วันนี้คุณครูมีเพลงเกี่ยวกับเมืองแพร่นะคะ เด็กๆอยากฟังแล้วใช่ไหม ไปเราไปฟังกันเลยค่ะ
เมืองแพร่สวรรค์ของล้านนาไทย ชื่อเวียงโกไซ แต่ครั้งโบราณการก่อน สวยเอ่ยงามแท้เมืองแพร่นคร สมดังเป็นเมืองอมรถิ่นสถานตำนานพระลอ เย็นช่ำด้วยสายน้ำยมไหลมา จากแนวเนินผา พืชพันธุ์ธัญญาชูช่อ แสนเพลินสานซึ้งเพลงซึ่งเสียงสอ เอื้องดอยเจ้างามละออแขว่งช่อใบไว้เอ็นเล่นลม โกไซราตรีมีมนต์คลัง คืนนั้นเราเคยนั่งชื่นเชยยอดชูคู่ชม หวานล้ำจำนั้นช่างเสกสรรถ้อยคำคารม ปานประหนึ่งน้ำพึ่งผสม คราวสายลมแสงเดือนเพื่อนใจ ยามจากไปแล้วมิแคล้วคำหนึ่ง ด้วยความคิดถึงซาบซึ้งมิมีลืมได้ เหมือนดังต้องมนต์เข้าดลหรือไทย ฝังจำติดตรึงหัวใจ เวียงโกไซฉันไม่เคยลืม
ไหมคะเด็กๆ เพลงก็จบไปแล้ว เพราะนะคะ เพลงเมืองแพร่ของเรามีที่ท่องเที่ยวเยอะเลยนะคะ เราคนเมืองแพร่ เราอนุรักษ์เมืองแพร่ของเรานะคะ สำหรับคลิปนี้ คุณครูไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ